โรงเรียนบ้านไม้ขาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เสนอ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับดาว สอง ดาว ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านไม้ขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต สถานที่ตั้งเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน ผู้บริหารโรงเรียน นางภัทรนิก วิเชียรบัน เพื่อเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชา และสนองพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล โรงเรียนบ้านไม้ขาวจึงจัดทำโครงการโรงเรียนคุณธรรม ขึ้นเพื่อปลูกฝังให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมห้าประการ ได้แก่ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม เพื่อให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน โรงเรียนบ้านไม้ขาว ตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เขตบริการของโรงเรียน ได้แก่ หมู่ที่สี่ บ้านไม้ขาว นอกจากนักเรียนจะเป็นเด็กในเขตรอบๆโรงเรียนแล้ว ยังมีนักเรียนอีกส่วน ซึ่งเป็นเด็กที่มาจากนอกเขตบริการ ซึ่งย้ายตามผู้ปกครองที่เข้ามาทำงานในเขตตำบลไม้ขาว สถานการณ์เสี่ยงปัญหาคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนบ้านไม้ขาว มีนักเรียนที่มีนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ประกอบกับนักเรียนบางส่วนขาดการเอาใจใส่จากครอบครัว เพราะอาศัยอยู่กับตายาย หรือผู้ปกครองอื่นที่ไม่ใช่บิดามารดา อีกทั้งผู้ปกครองต้องทำมาหากิน จึงไม่มีเวลาและไม่ได้เอาใจใส่เรื่องความประพฤติที่ดีของนักเรียนเท่าที่ควร จึงทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ได้แก่ นักเรียนทำผิดระเบียบวินัยของโรงเรียน ไม่มีสัมมาคารวะ ไม่ตั้งใจเรียน เป็นต้น ซึ่งผู้ปกครองมุ่งหวังจะให้โรงเรียนดูแล ช่วยแก้ไขปัญหา และปลูกฝังพฤติกรรมที่ดีงามให้แก่นักเรียน การขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับสองดาวของโรงเรียนบ้านไม้ขาว โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงงานบูรณาการ กิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และการทำงานปกติของโรงเรียน มีการประชุมชี้แจงให้ครูทุกคนรับทราบ และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบชัดเจน โรงเรียนมีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็น ปัญหาที่กลุ่มได้พบ โดยจัดประชุมระดมความคิด นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้งสามฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไร โดยมีแนวทางจัดกิจกรรม คืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ตามแผนภูมิ แนวทางการจัดการดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนัก สอง ชักนำคุณธรรมสู่ห้องเรียน สาม เพียรติดตามความดี และ สี่ มีเวทีแลกเปลี่ยนและเชิดชู ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านไม้ขาว ได้แก่ มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง มีจิตอาสา มีการกำหนดวิธีบรรลุเป้าหมายคือ การเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้บริหาร ครู และนักเรียนแกนนำ มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตามบทบาทหน้าที่ และระเบียบวินัยของโรงเรียน เช่น การพูดสุภาพ การตรงเวลา การแต่งกายเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย มีความรับผิดชอบ ด้วยการยกย่อง ชื่นชม ให้เกียรติบัตรแสดงความชื่นชมในการเป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม มีการบูรณาการคุณธรรมในการเรียนการสอนในชั้นเรียน โรงเรียนให้ครูผู้สอนในรายวิชาพื้นฐานทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้บูรณาการคุณธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอนในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน ซึ่งได้ผลลัพธ์เป็นโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านไม้ขาว ภายใต้ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ เป็นโครงงานจากโครงงานคุณธรรมต่อเนื่อง ที่ดำเนินการตามแผน หก ห้องเรียน หก โครงงาน ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชื่อโครงงาน ความกตัญญู เรื่องสารสายใย ใส่ใจรัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชื่อโครงงาน ห้องเรียนสะอาดดี เพราะมีความรับผิดชอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชื่อโครงงาน พัฒนาจิต เจริญปัญญา พาโรงเรียนสะอาด ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชื่อโครงงาน เจอแล้วคืนด้วย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ชื่อโครงงาน ออมวันนี้เพื่ออนาคตที่ดี ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชื่อโครงงาน ยิ้มสยาม ไหว้งาม ถามไทย ผลการดำเนินงานจากการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ผลที่เกิดขึ้นกับครู การพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนในการพัฒนางาน การทำงานและเข้าสอนตรงเวลา พูดจาสุภาพ เตรียมสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ประกอบการสอน ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ใช้อุปกรณ์ในการเรียนการสอนและการทำงานอย่างประหยัดตามความจำเป็น ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียน คุณธรรม บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลาและเต็มเวลา ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนเป็นต้นแบบในการนำกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้แนวคิดหลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ดีในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ และแนวทางปฏิบัติที่ดีในปีต่อไป ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีสมาชิกที่มีพฤติกรรมการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในชุมชน สภาพแวดล้อมของชุมชน สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ ช่วยเรียนรู้การทำงานเป็นทีม ร่วมกันแก้ปัญหา ฝึกทักษะชีวิต รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สมาชิกในชุมชน ตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง และร่วมกันพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ให้กับสมาชิกในชุมชนมากยิ่งขึ้น